ดีแล้วไอ้หน้าสัตว์เออแจกอย่างนี้ แจกเหี้ยอะไรแต่ละทีเนี่ยยัดแม่ต้องมีข้อแม้สุดท้ายมึงเอื้อใครเอื้อนายทุนเอื้อเจ้าสัวประชาชนไม่มีแดกก็ช่างหีแม่งจะแจกทั้งทีอ่ะไม่แจกเป็นเงินสดไอ้หน้าขมเหลาแตกสามพันห้ามึงให้รูดซื้อของรูดมาทำโคตรพ่อโคตรแม่เหมือนอีสัตว์ค่าบ้านค่าหอกูไม่ต้องจ่ายมั้งมีรูดจ่ายไหมฮะไอสัตว์เงินเนี่ยให้เข้าอาทิตย์ละพันกูแดกเหี้ยอะไรอิ่มทิพย์ไอสัตว์ฮะแค่นึกก็อิ่มแล้วสามพันห้ามึงให้กูรูดซื้อของใครจะรูดเยอะขนาดนั้นไอ้เหี้ยฮะมึงให้กูรูดมาเปิดร้านขายของชำบริเซ่หรือไงโหตอบมาได้ไอสัตว์ไม่อยากให้ประชาชนสัมผัสเงินเพราะว่ากลัวติดโควิดมึงอย่าหยิบแบงค์พันออกจากกระเป๋ามึงอย่าหยิบแบงค์ร้อยเติมน้ำมันไอ้เหี้ยอ๋อลืมไปมึงเนี่ยไม่น่าใช้เงินสดหรอกเพราะว่าอะไรถ้าเติมน้ำมันเนี่ยก็คงหยิบบัตรเครดิตภาษีใครภาษีพวกกูคิดแทนพวกกูเก่งสเลอเซอเสือกจริงๆอยากให้ประชาชนเนี่ยมีประสบการณ์จะเป็นสังคมที่แบบว่าไร้เงินสดโนไอ้เหี้ยต้องบอกว่าถ้าหากคนเนี่ยที่ไม่มีโทรศัพท์มึงจะจัดหาซื้อราคาถูกให้อะจะคุยกับผู้ประกอบการให้เดี๋ยวนี้ราคาถูกลงไปเยอะแล้วมึงเข้าใจคำว่าแจกแดกยังไม่มีเลยป่ะฮะมึงให้ซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่เติมเน็ตไอสัตว์เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายพวกกูไปอีกให้เขาวิ่งไปเอา ไวไฟ ฟรีหน้าเซเว่นเหรอฮะประเทศไทยเสถียรขนาดนั้นเหรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตคงที่มากนี่ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนเมืองนอกไอสัตว์มันไม่เสถียรเหี้ยอะไรขนาดนั้นสมองอืมขี้หีหนอแตกคุณขี้หีของเมียกูเนี่ยมานั่งปั้นเนี่ยไอสัตว์ยังได้เยอะกว่าเซลล์สมองของพวกมึงอีกอยากให้พวกกูสัมผัสเงินและดูเป็นห่วงกูไอสัตว์เห็นอกเห็นใจกูไม่ต้องเป็นห่วงพวกกูพวกกูดูแลตัวเองได้เหี้ยมึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกอาจจะปะไม่ต้องเสือกแมสเนี่ยพวกกูก็ใส่กันอยู่ถ้าเกิดพวกกูเนี่ยไม่มีเงินแต่ใส่แมสสุดท้ายตายไหมตายพวกกูอดตายแต่ถ้ามีเงินกูไม่ใส่แมสกูก็ไม่ตายเพราะอะไรกูมีเงินเฮียกูมีเงินงงงงไอสัตว์งงละสิงงจนโง่เลยพวกมึงอะงงไอ้เฮียกราบขอโทษนะครับพอดีว่าร่างกายพวกกูเนี่ยต้องการปะทะเงินสดไม่ต้องมาคิดแทนกูไม่ต้องมาจ่ายแบบว่าให้อาทิตย์ละพันเหมือนเด็กมหาลัยเหมือนเด็กมัธยมต้นไม่ต้องเสือกขอร้องขอประทานโทษทีกราบละไอ้หน้าสัตว์เออนาก็เหมือนหีทำตัวเหมือนหีอีกภาษีพวกกูเนี่ยเก็บไว้อมตอนตายมั้งไอ้เหี้ยพวกกูเนี่ยอิ่มทิพย์ไม่ได้อิ่มข้าวหรอกจริงอย่านิ่งอย่าเงียบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเจปี้ของกูด้วยขอบคุณมาก